สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสายล่าคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ มาแก้มือจังหน่อยครับผม เมื่อวานนี้ เข้าสองครับผม แต่ว่า ยิงบ่ถึกพี่น้องมันไกลเกินครับผมมื้อนี้ก็เลย มาเนี่ยผมทำเลเก่าครับผมขอบสระครับผมมื้อนั้นไปต่อที่ทุ่งหญ้าสวนาครับผม เข้าสองตัวครับ มื้อนี้ก็เป็นไม้เก่าจากมือก้อนครับผมที่เข้าทั้งสองตัวทั้งฝั่งนู้นครับผม ได้ไปสองแต้มครับพี่น้อง มื้อนี้ ลองมาสามดูครับผมเผื่อสิมีโตครับพี่น้อง เอาลำโพงไปวางไว้ สักพักหนึงแล้วครับผม มีเสียงร้องอยู่ไกลๆอยู่ครับผมแต่บ่รู้สิเข้าหรือเปล่าครับต้องรอติดตามรับชมนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม เพิ่งเลิกงานมามากครับพี่น้องก็เลย ออกมาเลยครับผม สิหมานบ่หมานครับ มีลองอยู่ครับผม มาแล้วพี่น้อง อยู่ทางนี้ครับผม อยู่ทางนี้ครับ ทางนี้พี่น้อง ไปแล้วครับผมไปแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผมมาแล้วครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เดินวนไปวนมาครับผมหาเหลี่ยมไปครับพี่น้อง ลองฟังอีกสักพักครับผม มันอยู่ครับผม มือนั้นปี มือนั้นเข้าสองตัวครับผมยิงบ่ถือครับพี่น้อง มือนี้ก็เลยเอา ไปไว้ไกลๆหน่อยครับผมลำโพงครับผมพอนกมันแล่นไปหาลำโพงครับผม นี่ประมาณสามสิบเมตรครับพี่น้อง มือนั้นเอาไปตั้งไว้แค่สิบห้าครับ ยิงบ่ถือพี่น้องมันไกลเกินครับผม ลองฟังดูครับผม เผื่อสิมีมาอีกจักหน่อยครับ มื้อนั้นไปต่อ หมายเดียวผมเข้าสองตัวครับ เลิกงานแล้วก็มาเลยครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับผมห้าโมงมันยังบ่ทันได้มืดหรอกพี่น้องมันบ่ทันได้ค่ำครับผม ก็เลย ออกมาหาแก้มือจักหน่อยครับผม <laughs> มื้อนั้นสองตัวยิงบ่ได้จักตัวครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าฝนครับผม ป่าเขียวสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง นายซีบุมีมากแล้วครับผม ทำเลมื้อนี้ก็ อยู่น้ำสระครับผมมื้อนั้นมาต่อได้สองตัวครับผม นายซิมีตัวเดียวครับพี่น้อง บ่มีเสียงร้องเลยครับผม ตับอยู่นำนี่ครับผม เดินมามองนี่ครับ มีเสียงลงมาจากทางหลังนู่นพี่น้อง มีเสียงลงจากทางหลังครับผม เอาเก็บตัวนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวลองนั่งอีกจักหน่อยพี่น้อง เพื่อที่เขาครับผม เดี๋ยวเปิดลำโพงไว้ก่อนครับ เพื่อมันสิเข้ามาครับผม ลำโพงก็บ่ค่อยจะดีแล้วพี่น้อง มันสีห่างแล้ว <laughs> เฮ้ยเนาะ ลำโพงไฟมันบ่ค่อยสิติดครับผมเดี๋ยวต้องหาซื้อใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย พังไปแล้วบ่ครับ พี่น้อง โอ้สายนี้บ่ดีครับพี่น้อง โอเคติดแล้วครับผม ได้ทางผมหนึ่งแต้มพี่น้องมาแล้วครับ เราไปนั่งกันต่อครับผม เหมือนมีเสียงมาจากทางป่าอ้อยนี่ครับ เงียบกิ๊บพี่น้อง มันไม่มาแล้วครับผม แต้มเดียวครับผมวันนี้ ลองอยู่ในป่าอ้อยนะครับผมไม่ยอมมากครับ เดี๋ยวเต็มหนึ่งก็ยังดีครับพี่น้องมันคือเก่าครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมมื้อหน้า พอกันไหมครับพี่น้อง หนึ่งเต็มครับผมวันนี้หลังเลิกงานครับผม ไปเจอกันใหม่ครับผมไปก่อนแล้วครับ